วันนี้นะครับเราจะมานะครับ แกะซีนนะครับเป็นรุ่นนะครับเหรียญเสมารวยเมตตาบารมี เก้าสิบเก้า หลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนนะครับ อันนี้เป็น รายการจองนะครับเนื้อเงินหน้ากากทองคำนะครับลงยาฟ้าหลังยาแดงนะครับ อ่านะครับเรามาดูนะครับ นี่นะฮะการแกะ ว่ามันจะสวยงามแค่ไหนนะครับเป็นเหรียญ เสมาเมตตาบารมีนะครับ นะ แกะแล้วนะครับ อ่า เราไม่ได้ นี่นะครับ นะครับ ซีนเดิมครับ อ่าซีนเดิมนะครับ เหรียญ เนื้อเงินนะครับหน้ากากทองคำหลังยาแดงนะครับ สวยงามมากนะครับ ก็โอเคนะครับเหรียญนี้ก็ถือว่า สุดยอดนะครับเป็นเหรียญที่คู่กันกับรวยชนะจนเก้าเก้านะครับเหรียญมงคลลาว ก็ถือว่าสวยงาม ครับเป็นเหรียญไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับกำลังพอดีนะครับ นี่ก็เปิดซีนแรกเลยนะครับ ครับผมขอบคุณครับ